จากกรณีที่คนถูกทำร้ายร่างกายเพียงเพราะว่าไปขยับกรวยของกลุ่มกปปส.นะครับจนทำให้มีนักท่องอินเทอร์เน็ตนะครับรวมไปถึงสมาชิกในโซเชียลมีเดียจำนวนมากนะครับต่างก็ออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงประชดประชันนะครับ พร้อมกับโพสต์ภาพตัดต่อในเชิงเสียดสีเพื่อสะท้อนถึงอันตรายชนิดใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนในกรุงเทพมหานคร ซึ่งการก่อเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับความรุนแรงถือว่ากลายเป็นสัญลักษณ์อันตรายทางการเมืองชนิดใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมาซึ่งกำลังส่งผลร้ายต่อสังคมไทยนับจากนี้ไปชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณปวริศ วรรณพฤกษ์
กรวยศักดิ์สิทธิ์ โฮลี่กรวย กรวยเทพ ม็อบหวงกรวย และกรวยอาถรรพ์ขยับจับตาย กลายเป็นวลีใหม่ที่เกิดขึ้นจากเหตุความรุนแรงทางการเมือง คำว่ากรวยยังถูกล้อเลียนในหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการตั้ง Facebook Fanpage กรวยยาธิปไตย กรวยปปปส ส่วนใน Twitter ก็มีการใช้แฮชแท็กคำว่ากรวยลงไป จนกลายเป็นคำฮิตใน Twitter เช่นกัน นอกจากนี้บุคคลที่มีชื่อเสียงหลายคนก็ยังพูดถึงกระแสกรวยนี้ อย่างนายพานทองแท้ชินวัตรบุตรชายของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ก็มีการโพสต์ภาพตัวเองกำลังกราบกรวยลง Facebook กระแส fever ของกรวยการเมืองยังปรากฏให้เห็นผ่านภาพตัดต่อที่ถูกแชร์กันอย่างแพร่หลายในโซเชียลมีเดีย เช่นภาพกรวยขนาดยักษ์4กรวย แทนที่ครีบ4ด้านของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ภาพนายชัชชาติสิทธิพันธ์ซึ่งพลเมืองเน็ตขนานนามว่ารัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพียืนเผชิญหน้าท้าสู้กับกรวยยักษ์ ความรุนแรงที่เกิดขึ้นครั้งนี้แม้ชาวเน็ตส่วนหนึ่งจะนำมาล้อเลียนและมองว่าเป็นเรื่องตลกขบขันแต่ในความเห็นของนักสันติวิธีกลับมองว่านี่คือสัญญาณอันตรายและกำลังส่งผลร้ายกับสังคมไทย
แล้วก็ระยะหลังก็ได้มองเห็นว่าเขตที่เขาวางไว้เนี่ยนอกจากเป็นตะข่ายกระสอบทรายแล้วเขายังไอ้เขตที่เคลื่อนย้ายได้เนี่ยเขาใช้กลวยวาง นะกลวยวางแต่ก่อนกลวยก็ไม่ค่อยได้ศักดิ์สิทธิ์อะไรเท่าไหร่หรอกนะแต่ต่อเมื่อระยะหลังเนี่ยใครไปจับกลวยขยับกลวยก็รู้สึกว่าจะถูกยิงหรือถูกทำร้าย อันนี้ก็เรามองเห็นตรงนี้นะก็เลยทำให้เห็นว่า ต่อไปสังคมไทยอาจจะ หวาดกลัวต่อกลวยมากแล้วมั้ง
จากเดิมที่กรวยใช้เพื่อแบ่งเขตแดนถนนเพิ่มความปลอดภัยด้านการจราจรป้องกันไม่ให้เข้าไปในพื้นที่ที่กำลังซ่อมแซมหรือปรับปรุงแต่อุปกรณ์สร้างความปลอดภัยชิ้นนี้กลับกลายเป็นที่น่ากลัวอันตรายไม่น่าเข้าไปสัมผัสหรือโยกย้ายออกจากการแสดงพื้นที่หวงห้ามเพราะเกรงว่าจะอันตรายได้ตามที่ปรากฏเป็นข่าว
ไม่ว่ากลวยตรงไหนฮะมันก็ไม่ต้องไปเหยียบเขาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นกลวยของใครหน่วยงานไหนใช่ไหมฮะเขาวางเพื่อกันที่ไว้เขาไม่ให้เหยียบก็อย่าไปเหยียบเขาแค่นั้นเองฮะ
ก็เหมือนกับข่าวที่ออกมาครับ มีระเบิดมีอะไรครับ คนที่ ไปทำความสะอาดก็โดนระเบิดเหมือนอยู่ในขยะเหมือนอยู่ในกรวยครับ
ปรากฏการณ์ความหวาดกลัวกรวยเกิดขึ้นจากการที่กาดผู้ชุมนุมกปท.ได้ทำร้ายร่างกายนายธนกฤษ ปิ่นวิเศษ คนขับรถส่งน้ำแข็งจนได้รับความบาดเจ็บสาหัสเนื่องจากขับรถชนกรวยยางเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมา แม้ว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมกปท.จะออกมาปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จนกระทั่งกลายเป็นกระแสล้อเลียนจนกระหึ่มกระแสโซเชียลเน็ตเวิร์กและยังส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของไทยว่าเป็นชาติที่ชอบใช้ความรุนแรงและเป็นชาติอธิปไตย